สวัสดีครับ วันนี้2รถสวยมาเสนอขายรถขุดเล็กนะครับ KOMATSU PC 40 MR 1 รุ่น 9 นะครับ มาในรูปแบบบูมตรงมีเก๋งนะครับ ใบมีดมาพร้อมกับบุงกี่เลยนะครับผม คันนี้ก็สภาพสวยกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วเรามาจัดโปรโมชั่นด้วยนะครับ สุดพิเศษนะครับกับคันนี้เลยนะครับผมส่วนลด 80,000 บาทนะครับ ส่วนลด 80,000 บาทนะครับ จากราคาปกติ 459,000 บาทนะครับ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะครับ ลูกค้าจ่ายเพียง 379,000 บาทนะครับ 379,000 บาทนะครับ พร้อมบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ พร้อมบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ ท่านใดที่อยากได้รถขุดราคาถูกรุ่นใหม่ด้วยนะครับ และเป็นแบรนด์ตลาดคันนี้รีบจับจองกันเข้ามาได้เลยนะครับผม เรามาดูรีวิวโดยรวมกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็สวยเดิมนะครับ สีเหลืองตัดสีดำนะครับ ผมบุ้งกี่ดำนะครับ สีเดิมๆของ บุ้งกี่ดำนะครับผมฟันสีซี่นะครับ boom arm ตัวนี้ยาวสามารถตักขึ้น6ล้อได้แบบสบายๆนะครับ เป็น boom arm สีเหลืองตัดด้วยกระบอกสีดำนะครับ ซึ่งดูแล้วก็สวยเลยทีเดียว ถัดมาเรามาดูที่ตัวรถนะครับ ตัวรถของเขาจุดเด่นเลยคือดีไซน์ทรงกลมมนนะครับ ให้การใช้งานที่คล่องแคล่วคล่องตัวนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะ ใช้งานในที่แคบนะครับ เวลาหมุนตัวก็จะไม่โดนสิ่งกีดขวางต่างๆ นั่นเอง และเวลาขนย้ายรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถสาลี่ลาก หรือจะเป็นรถ6ล้อนะครับ ลูกค้าสามารถหมุนตัวโดยที่ไม่ต้องกังวลทางด้านหลังเลยนะครับ ว่าท้ายเขาจะไปโดนขอบกระบะหรือเปล่านั่นเอง ตัวรถก็เป็นสีเหลืองนะครับ ตัดด้วยตู้เก๋งสีดำนะครับ ผมตู้เก๋งก็สวยเดิมนะครับ มีกระจกมาครบทุกบานเลยทีเดียวนะครับ ผมประตูเป็นประตูแบบบานเลื่อนนะครับ สามารถเลื่อนเปิดนะครับ เปิดขวาดันซ้ายเข้านั่นเองนะครับผม ส่วนภายในนะครับก็มี control เป็น control สั้นนะครับ ผมน้ำมันนะครับ ซึ่งให้การใช้งานที่ง่ายนะครับ ลูกค้าขับง่ายมากเลยทีเดียว ไม่ต้องใช้แรงเยอะเลยทีเดียวนะครับ ระบบก็ทำงานได้เลย แล้วก็ไวเลยทีเดียว ส่วนตัวบังคับตัวเดินจะอยู่ทางด้านหน้าทั้งสองข้างนะครับ ซ้ายขวาเดินเหิน ซ้ายขวาคล่องตัวเลยทีเดียว เดินหน้าถอยหลัง เดินเร็วเดินช้าได้ด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถเหยียบตรงที่เท้านะครับ สามารถเดินเร็วได้เลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยทีเดียว กรณีที่ลูกค้าอยากเดินรถไกลๆหน่อยนั่นเองนะครับผม ส่วนทางด้านขวาหน้าปัดเรือนไมล์ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมมีคันเร่งและตัวบังคับผ่านดันอยู่ทางด้านขวามือของคนขับนะครับ กระจกทางด้านข้างของคนขับสามารถเลื่อนเปิดได้ปกติเลยนะครับผม ก็สามารถเปิดรับลมได้นั่นเอง ทางด้านหลังคันนี้ก็มาในรูปแบบทรงกลมนะครับ เป็นฝากระโปรงทางด้านหลังนะครับ สีเหลืองลูกค้าสามารถเปิดดูเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกเป็นปั๊มนิ้วนะครับ ทางด้านขวาก็เป็น ถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมัน แบตเตอรี่นะครับผมถังน้ำมันไฮดรอลิกถังน้ำมันดีเซลนั่นเองนะครับ ก็อยู่ทางด้านขวาของตัวรถนั่นเองนะครับ บอกโปรโมชั่นกันอีกทีนะครับ กับคันนี้นะครับ KOMATSU PC40MR1 รุ่น 9 นะครับ กับโปรโมชั่นส่วนลด 80,000 บาท ส่วนลด 80,000 บาท จากราคาปกติ 459,000 บาท ลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะครับ ลูกค้าจ่ายเพียง 379,000 บาทนะครับ 379,000 บาทนะครับ พร้อมบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย พร้อมบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย บอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ราคาถูกแบบนี้นะครับ มีที่ 2 รถสวยเท่านั้นนะครับผม ท่านใดที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ